ก่อนที่จะดูคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์แก๊งเอิร์ธV2ให้ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เติมมากเติมน้อยนี่เลยครับผม Pay to Win Top Up นะครับผมเว็บไซต์เติมเกมออนไลน์ที่คุ้มค่าทำรายการรวดเร็วทันใจภายใน1นาทีผ่านระบบเติมเกมอัตโนมัติพร้อมบริการคุณ 24 ชั่วโมงสายฟรีสายเติมบ้างทั้งยอดเล็กหรือยอดใหญ่นะผมก็บวกเพิ่มอีก 10% ครับบอกตรงๆว่าโคตรคุ้ม และอย่าลืมใส่โค้ด GEV2 ด้วยนะครับผมนะเพื่อสนับสนุนแก๊งเอิร์ธ V2 นะครับผมจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปครับจุกรู
สวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับสู่แก๊งเอิร์ธ V2 นะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมคลิปนี้นะผมก็จะมาเขาเรียกว่ามาทำกิจกรรมที่เขาไม่ได้เปิดเผยยังไม่ได้เปิดเผยมาก่อนนะ ก็ผมทำคลิปไว้ให้ละกันเผื่อใครยังไม่รู้จะได้แบบกระจ่างนะ ก็กิจกรรมตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าถุงของขวัญนะครับผม ซึ่งเขาไม่ได้บอกนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ประกาศนะ ก็อันดับแรกเรามาดูตรงนี้นะถุงของขวัญใน dungeon นะครับผมก็คือมันไม่มีอะไรมันมีรายละเอียดว่ามีอะไรมั่ง ต้องเป็นคนที่สังเกตสังกาถึงจะได้รู้มันจะมีดัน130 135สีส้มสีเขียวนะดันแพนด้า ดันบัตรเงินบัตรทองเทมปัสมิล่าอะไรต่างๆตรงนี้เราจะลงไม่ได้แล้วนะบางคนลงไม่ได้แต่บางคนลงได้แค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยว่าดันตรงเนี้ยเราสามารถลงได้ไหมไหวไหมแล้วมันจะได้อะไรในถุงของขวัญนี้ อันดับแรกครับผมเป็นดัน130ตัวนี้นะครับผมไปครับ ทางเข้าก็อยู่ทางแมป110นะครับนี่ นะได้ถุงของขวัญเหมือนกันนะครับไปครับ ก็ลงดันตามปกติเลยครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูผมก็ขอลงดันก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปช่วง ที่ตีบอสเลยนะครับถึงห้องบอสนะครับผมแล้วก็ไอ้กล่องของขวัญน่ะ ถุงของขวัญนะมันจะอยู่ที่บอสนะแต่ในแต่ละดันเลยที่เขามีแบบการคัดเลือกมานะครับ130ก็จะเป็นบอสตัวท้ายนะครับนี่ตัวนี้เลย พอตีเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะ drop มาเลยนะกล่องถุงของขวัญนะเราก็กดรับให้เรียบร้อย แล้วก็ตีกล่อง แล้วจากนั้นเราก็ไปอีกดันหนึ่งเลยนะครับผมนี่ดันตัวนี้นะ ก็ได้ถุงของขวัญเหมือนกันนะครับ มันก็เขาเรียกไม่พิเศษพิซซ่านะก็บัตรเงินก่อนอันดับแรกบัตรเงินก็ตัวนี้นะทางเข้าเวลขั้นต่ำ190นะครับ เลขที่แนะนำก็600,000นะครับอันนี้ผม670,000มันก็ได้อยู่ แต่ใครยังไม่ถึงก็แนะนำไป ใช้ยาก็รวบรวมถึงละ นะครับ ดันนี้ลงไม่ยากง่ายๆนะครับผมนะก็ แค่ถึกนิดนึงตีแรงหน่อยนะครับผมได้ละสบาย ตอนนี้เขาเป็นดันที่ ลงดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูที่บอสดีกว่าว่า มันได้จริงไหมไปดูครับ นี่ครับผมถุงของขวัญนะครับปึ๊บ รับมาให้เรียบร้อย ได้เหมือนกันใครลงไหวก็ลงนะครับเพราะบัตรนี้ก็โหดนิดนึงนะครับผมต้องเปลี่ยนเป็นของตีแรงนะครับของถึกหน่อย อันนี้ก็เป็นดันหนึ่งที่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมนะก็ ลงไวถ้าของแรงตีแรงลงได้มันลงไวนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปเจอหน้าบอสเลยแล้วกันนะผมนะว่ามันจะ drop ไหม เราไปดู กันเลยนะครับ อ้าว อ๋ออยู่ในกล่องมันจะอยู่ในกล่องนะดันนี้ ต่อมานะครับผมก็มาที่เมือง130นะครับผม พอเทลูนนะครับ ก็จะมีดันนี้นะครับผมดันส้มมีดันเขียวนะครับสองดันนี้ก็สามารถได้ ถุงของขวัญเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปดันส้มก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยมาเขียวไปเลยครับ ก็มาที่ดันส้มดันส้มนี่บางคนก็ยังลงไม่ได้แล้วกัน แล้วผมจะสอนเลยแล้วกันว่าดันส้มเขาลงยังไงนะครับคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะ เดี๋ยวแยก part เลยว่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอ กันอีกทีในตอนตีบอสนะ ถ้าตีไม่ตายเร็วๆอ่ะ มันก็จะเด้งเลือดกลับมานั่นแหละแต่มี buff พิเศษมันครับ ก็ของที่แพงสุดตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นเศษอันนี้นะ เศษเขียวอ่ะ หายแล้วทำหายอ่ะ แล้วก็ได้ถุงของขวัญด้วยนะครับผมสำหรับช่วงกิจกรรมนี้นะได้ถุงของขวัญอยู่ ผมก็ต่อไปก็จะมาเป็นดันเขียวนะผม135สีเขียวนะครับผมดันนี้มีความโหดหน่อยนะค่าพลังก็ต้องเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับประมาณ 270,000 ถึงจะลงแบบสบายหน่อยนะครับตามที่เขาบอกเลย ของที่ดีสุดก็น่าจะเป็น RW พวกเจาะหรือไม่ก็ แหวนคีนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนเดิน quest ทางลัดแบบรวดเร็วด้วยละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละ อันนี้ลงไม่ยากไม่ง่ายนะก็จะมีแบบ2ลัดผมจะลัดบอสเลยมันจะลงด้วยความรวดเร็วนะดันสีดันเนี้ยดันส้มอ่ะ ดันเขียวอ่ะพูดผิด แล้วก็ตี บอสตัวสุดท้ายนะก็ บอสตัวนี้มันก็จะ drop เศษนะเศษม่วงเขาเรียกเศษม่วงแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้เศษอะไรเศษม่วง นะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะราคาขึ้นแล้วเศษม่วงไม่มานะครับไม่เป็นไร ก็สามารถจบดันได้เลยนะครับผมแต่อย่าลืมตีกล่องด้วยนะแต่ผมรอกล่องกัน กล่องมาแล้ว ก็จะมีถุงของขวัญมานี่ผมได้เศษม่วงพอดีเลยของที่ขายได้นะคือเศษม่วงนะครับ แล้วก็ถุงของขวัญด้วยนะครับในกิจกรรมนี้ตอนนี้นะ ก็มันจะเป็นดันหน้าตานี้นะครับผมนี่รูปนรกไฟโลกันนะครับ Devil อ่ะDevil มันชื่อดัน Devil อ่ะแต่ชื่อ dungeon มันเป็นดันแพนด้านะ โอเคครับผมไปเลย เราก็อันดับ ก็ แพนด้าน่าจะเคยลงนะเดี๋ยวสอนลงเลยแล้วกัน ก็แพนด้าอันดับแรกเราเคลียร์เราอย่าอยู่ใกล้ไฟแล้วกันนะครับ เราไปเคลียร์เลย จากนั้นเราก็พอเคลียร์3ตัวเสร็จแล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาตีบอสตัวสุดท้ายนะครับผมนี่เลย นี่ฮะถุงของขวัญมาแล้วเก็บได้นิกอะ นี่นะครับผมก็ลงเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแก๊งเอิร์ธV2ให้ด้วยละกันนะครับผมนะจะได้แบบมาสอนทำคลิปใหม่ๆอย่างนี้ละกัน เดี๋ยว ก็ของขวัญที่ได้ลงมาที่ผมพาไปก็มีอยู่ เนาะก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน เพราะแต่ละอันมันไม่เหมือนกันนะ เว้ยไม่เหมือนกันนี่คือถุงของขวัญนะงงเว้ย ไม่เหมือนกันยังไงอะ มันจะไม่เหมือนกันนะเหมือนกัน5นี่เหมือนกัน5แสดงว่าบัตรเงินบัตรทองมันจะพิเศษหน่อยนะครับ นั่นแหละ ก็ตามนั้นแหละ